ถ้าเราจะต้องตรวจสุขภาพก่อนไปท่องเที่ยวอะครับ เช่นแบบว่าไปที่สูงๆหรือว่าไปดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่คิดว่ามีความสำคัญยังไงบ้างครับ
ค่ะ อ่า มีความสำคัญค่ะ เพราะว่ามันจะต้องมีการเตรียมตัว
ครับผม
เตรียมความพร้อมก่อนเดินทาง แล้วก็เผื่อ เผื่อความปลอดภัยในการท่องเที่ยวด้วยคิดว่าสำคัญค่ะ
เนาะ ใช่ครับเวลาขึ้นเครื่องบินนู่นนี่อาจจะต้องเช็ก
คิดว่าจริงๆก็ทั้งจำเป็นและไม่จำเป็นนะครับก็ถ้าสมมติว่าสำหรับคนแบบหนุ่มสาวแข็งแรงก็อาจจะไม่ต้องก็ได้แต่ถ้าสมมติว่าสำหรับคนที่แบบมีโรคประจำตัวหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะจำเป็นเพราะว่าก่อนเดินทางไปก็ไม่รู้ว่าต้องไปเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
จำเป็นครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าสุขภาพของเราอะครับ ตอนนี้มาถึงจุดไหนแล้ว ถ้าสมมุติเราตรวจสุขภาพก่อนจะไปเที่ยวอะครับ ก็คือเราก็สามารถที่จะทำได้ แล้วก็จะเป็นผลดีกับตัวเราด้วยครับ
อ๋อ ก็จำเป็นครับ เพราะว่าช่วงนี้ เขาเรียกอะไร อากาศมันแปรปรวนเนาะ ก็อาจจะ ถ้าเกิดตรวจก่อนไปก็น่าจะดี
คิดว่าจำเป็นนะเพราะว่าเวลาสมมุติเราไปต่างประเทศใช่ไหมเนาะเราก็ไม่รู้เนาะว่าถ้าเกิดโรคภัยไข้เจ็บมาแล้วแบบเราจะต้องทำตัวยังไงที่ต่างประเทศนั้นในเมื่อมันไม่ใช่บ้านเราที่คุ้นเคยอย่างเงี้ยครับ
สำคัญครับ เพราะว่าอย่างสมมุติถ้าเราตรวจสุขภาพไปก่อนนะครับ เราก็จะไม่ไปลำบากในประเทศนั้นๆ แบบไม่ไปป่วยที่นู่น
สำคัญมากค่ะ อย่างน้อยก็ให้เราได้ prepare ตัวเองก่อนที่จะได้ไปดำน้ำอะไรอย่างงี้เผื่อแบบไม่สบายก็ไม่ดีต่อการไปเที่ยวเนาะ
จำเป็นมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย หาหมอยากมาก แล้วก็มันไม่เอื้ออำนวยเวลาไปเที่ยวทัวร์ หรืออะไรเนี่ย เคยมีครั้งหนึ่ง ก็คือท้อ ท้องร่วงอะค่ะ ไปกินอาหารเป็นพิษ แล้วหาโรงพยาบาลก็ไม่ได้ หาหมอก็ไม่ได้ ไม่มียาด้วย รู้สึกแย่สุด ๆ น่ะค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่จะเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรกนะคะแล้วมีความกังวลเนี่ยสามารถมาปรึกษาได้นะคะโดยเราก็จะถามว่าความกังวลของคุณคืออะไรแล้วก็ถามโรคประจำตัวนะคะแล้วก็เราก็จะเริ่มถามแล้วว่าคุณจะไปที่ไหนนะคะตรวจร่างกายของคุณคร่าวๆก็คือมีการตรวจอ่าเสียงปอดเสียงหัวใจอย่างงี้นะคะว่ามีโรคอะไรซ่อนอยู่ไหมมีการตรวจ อ่าทางห้องปฏิบัติการนะคะก็คือมีเอกซเรย์ปอดนะคะอ่ามีการตรวจเลือดตรวจปัสสาวะนะคะว่าเกล็ดเลือดมีปัญหาไหมอ่าค่าตับเป็นยังไงมีปัสสาวะอ่าติดเชื้ออะไรหรือไม่นะคะเพื่อเตรียมพร้อมในการเดินทางค่ะ